นะอย่าฮือเงาะอย่าฮือเดี๋ยวพ่อตี
<laughs>
ฮือก็ได้เออเป็นเพื่อนกันเลย ไม่แน่น่ะเขาเป็นมิตรดิ
Teddy แกว่งหางใส่อย่างเดียวอะ
เออ
โอ้ Teddy เจอเพื่อน อ๋อลาบราดอร์ผสมโกลเด้นเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยอ้วนอ้วนมาดู Teddy มา เนี่ย
เร็ว
แต่ว่าหน้าเขาจะออกมอมๆเนอะมีไอเนี่ย
เขาเล่นกัน
สีดำ
เออปากก็จะ
เขาเรียกปากมอมเนาะ
มอมเขาเรียกปากมอม
ใช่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 
เพราะมันผสม
อ๋อ
อย่าไปฮือเขานาเงาะนา
ชื่อง้อเหรอ
เออ
ง้อ
ตัวดำก็ชื่อขนุน
ง้อ
เดี๋ยวมันนี่นะ
ง้อเอา Teddy เป็นเพื่อนด้วยลูก ไม่มีเพื่อน วิน่าตีจ้ะ
ยังไม่คุ้นกันเดี๋ยวคุ้นดูก็เล่นกันนะ แต่มันเล่นมันตัวมันใหญ่เวลานั้นทุ่มตัวดำหมด
ไม่
แอกแอกแอก
เนี่ยพี่มาร์ค
นะ
อยากสวัสดี
<laughs> สวัสดีครับ
อันน่ะ Teddy ดู Teddy มีเพื่อน อันนี้สวนลุงเหรอคะ
มาสวนของหลานครับของหลาน
ของใครอ่ะ อ๋อ for
อืม อืม
land for brother
อืม
him for same same for
หนุนมานี่แล้ว
son
Sun.
son from brother him
Oh.
That why
Here lady, huh?
เนี่ย man เนี่ย same egg you know egg มัน
Oh.
same
เออ
ลาบราดอร์ผสม โกลเด้น same
But smell ฮะเอ้ยนิดมา
ตัวเกือบเท่ากันน่ะ
Who boss?
<laughs>
Check check.
Black color อ่ะ man
มานี่แล้วมา
เอา here man black color อ่ะ same lady อ้วน
เร็วมาเงาะเด่นดิมานี่เร็วเด่นดิ
here เงาะ here name เงาะ
เร็วเด่นดิเด่นดิ
เอ
มานี่เร็ว
อ อันนี้นี่ชอบกันนะนะโอ้ย
นี่นี่นี่
น่ารักอ่ะ
สองคูณเนาะ
เอ้ยดู Teddy Teddy happy Teddy smile Teddy smile for have friend
เออ เออ
หนุนแมวลูก
Here name ขนุนอ้วน
ขนุนนะ
here เนี่ยสีดำเนี่ย name ขนุน
อันนี้พันธุ์ไทยแท้
อ๋อ here Thai original อ้วน
เออ
วิน่ารักอยู่นะ
พันธุ์ไทยแท้
อืม color ดีเนาะ
เออ
วิ่งเก่ง
Color สวย
น่ะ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  Teddy วิน่ารักอ่ะ
But dog scary scary Teddy เนาะ
เอาเร็วสาวๆไปแล้วน่ะสาว
นี่ lady นะอ้วน
Lady เหรอ
ถ้าสมมุติเขาผสมพันธุ์นี่ คุณลุงได้เลี้ยงนะ
ๆ
ได้ไหม
ได้ยังไม่ได้ทำหมัน
โอเค He say for Teddy can ปั๊มปั๊ม and then he can take care โอเค good job <laughs> ขอแค่มีเพื่อนน่ารักค่ะ ไม่ถ้าเขามาเล่นตรงนี้คุณลุงไม่ว่าเนาะ
ได้มา
โอ้ขอบคุณมากค่ะ He say for
ถ้าเช้าฉันจะพามวิ่งไงเช้าเย็นๆ
Teddy can come here
เอ อ
No problem เหรอ
he come มา for running too
โอเคโอเค
เออน่ารัก
ให้มันวิ่งจะได้เวลานั้นกลับบ้านไปนอน
น่าน่าน่า
เออ he say for
หมาย เช้าเย็นๆจะร้องงึกงักงึกงักงึกงักให้เราพาวิ่ง
น่า
Need มา running and then can sleep well
เนาะ
morning and evening
เงาะ
เน่เน่เน่
เงาะ นั่นขี้ขลาด เพราะนั่นน่ะน้อยก็จะหนี
อ๋ออันนี้ก็เป็น
พันธุ์ไทยแท้นี่
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงผู้หญิง
อันเนี้ยผู้หญิงพี่มาร์ค
Mm.
lady อันนี้ Teddy ชอบเออน่ารักอะ
มาไงอาดอนอ่ะ
อันนี้ Teddy ชอบขนุนเอา name ขนุนดูขนุนนี่ขนุนกระดิกหางดูอันนี้นี่นี่นี่
มาหนุนเร็วเนี่ย
เอ้ยหนุนหนุน
มา
อุ้ยขนุนสวยเนาะ
เอาแล้วตาไปโดนอะไรมาไหนดูไหนดูตาไปโดนอะไรมา
Mm.
มาที่มา
ดูดิอ้วนอ้วนอ้วนขนุนขนุนน่ารักอะ
อ๋อไปติดอะไรไม่รู้
นะ
Lady, huh?
เออ lady but here original ไทยนะ
Mm.
อันเนี้ยเธอชอบ Teddy เหมือนกันนะด้า
Teddy ชอบ
อ๋อนี่จังหวะเขาอยู่ตรงไหน
<laughs>
โอ้ยมีเพื่อนแล้ว Teddy มีเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวพอคุณน้อยก็จะเล่น
ใช่ไหม
ให้ชามเล่นกันกุกกักกุกกักกุกกัก
หนูขอยืนตรงนี้หน่อยนะคะ
มาเนี่ยมันหนุนเร็วมันหนุน <coughs> มันหนุน โบ๊ะโบ๊ะเร็วไอ้โบ๊ะไอ้โบ๊ะไอ้โบ๊ะ
เท็ดดี้มีเพื่อนหน้าตีชา ไม่ขนุนน่ารักอะตัว น่ารักเนาะ
วิ่งเก่ง
เก่งเนี่ย
มันอยู่ไม่นิ่งเอาวิ่งต๊อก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 
Teddy ทำหางอย่างไรกระดิกหางอย่างไร Teddy ดีใจ
มาหนุนมา
อันนี้บาดาลเสร็จแล้วเหรอคะ
ฮะ
บาดาลเสร็จแล้วเหรอที่เจาะ
เสร็จแล้ว
อ๋อพี่มาร์ค here make for น้ำ for inside finish already
Ja, have
แพงไหมคะ
200 เมตรได้น้ำ10,000 ลิตรก็เอา 200,000
Wie 200
อ๋อ
200 เมตร
200,000 บาท Teddy มา Teddy มีสาวแล้วเว้ยนี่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  เออพี่มาร์ค need married need married นะเนี่ย for ขนุนดู Teddy นะนะไอ้เน่เน่เน่ เอ้
เริ่มคุ้นกันแล้วเริ่มคุ้น
ย เอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักชอบ Teddy มีแฟนแล้ว
Look mal Teddy, na, Teddy sind.
อันนี้
<laughs>
ลุงเอาเบียร์ไหม
ไม่เอาฮะผมไม่กินนะ
อ๋อ he not drink
บุหรี่ไม่สูบ
Not
หนุนเล่นก็สิลูก
Not drink, not smoke.
เออว่าอยู่เก่งนะ you to know everything นะอ้วนนะ
นี่ถ้าเขาคบไป
เนี่ยไปแล้วนะ
ถ้าคบไปตัวดำตัวดำจะพาวิ่ง
เหรอ
มันจะวิ่งต๊อกต๊อกต๊อกไปทั่วแล้ว
อืม อ๋อตัวดำก็เป็นผู้หญิงเขาชอบกันแล้วแหละ
ตามดิกเลย
โอ้ยชอบกันแล้ว
มางะอันนี้แล้วมาหาป๊าป๊า
เนี่ย
เร็วเงาะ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 
name เงาะ เงาะ same อัมบูดังนะอ้วน
Ja.
เออ โอ้ but he scary something เนี่ย
Scary, shy.
yes
Shy dog, ne?
Teddy Teddy ไม่ไปไกลนะลูกนะอันนี
ตามมาเลยนะเนี่ย
้ อันนี้อุ้ยได้แต่งงานแน่ Teddy จะแต่งงานแล้วนะอันนี้ <laughs> น่ารักอะ อุ้ยน่ารักจังเลย Teddy มีแฟนแล้วครับแฟนชื่อขนุนหนูมีแฟนชื่อขนุนนะ น่ารักจังเลยอันนี้ไอ้อ้วน
Teddy Bear.
Teddy ตามดิกเลยอ่ะ
ไหนหนุนดูตาติดอะไรมา
Teddy Teddy ครับอย่าทะลึ่งนะลูกนะอย่าทะลึ่งกับคุณลุงนะ
ตาติดเลยเออรู้แล้วไหน แกมาโอ้ยเห็นนิ่งๆไงขอบคุณนะ
อันเนี้ยรักกันรักกันอันนี้ Teddy มีแฟนอันนี้ น่ารักจังเลยอ่ะ นะ when he have friend น่ารักเนอะวนเนาะ
Teddy good man.
ไม่เกรงใจคุณลุงเผื่อว่ามาเล่นกับเขาบ่อยหนูเกรงใจ
เออ เดี๋ยวถามคุณกันโอ้ยเล่นกันทั้งวันแล้วเนี่ย ไอตัวแดงอ่ะมันขี้ขาดดูนะก็ไม่ค่อยขาด
สวัสดีครับ
ตัวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมีแฟนแล้วเหรอลูกอ่ะอันไหนกุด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  ไอ้จุดจุดจุด
ดู หน้าเดินหลังดีใจใหญ่เลย
โอ้ยดีใจดูยิ้มนั่นน่ะเนาะ อันไหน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 อันนี้แฟน Teddy เหรอจ๊ะเอาตาเป็นไรอะคะ
โดนอะไรมา
อุ้ยดูหน่อยดูหน่อยสีแดงเหมือนมีเลือดเลย
ไหนดูให้พอดู
Teddy Teddy ดูดิน่ะ eye have
อ๋อโดนไม้ทิ่มไม้ทิ่ม
อืม
ไม้น่ะ
นี่
wood
ไม้ทิ่มตะเกียวิ่งดันปวดปวด
เนี่ย
Boxing นะ
เออ
เน่ wood wood wood
ไม้ทิ่มเนี่ยไม้ทิ่มไม้ทิ่ม
โอ้
eye อะน่ะ
ไม้ทิ่มตาสิ
ได้โดนตาแล้วน่ะ
ดันปวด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 อ่ะวิ่งดันปวดปวดป่ะโน่นเล่นนะ
เล่นกับ Teddy เร็ว
เออเออ
แฮหนุ่มจะแต่งงานให้ได้นะฮะจัดงานแต่งไหมฮึเอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมป๊าป๊าแต่งให้หนูหน่อยหนูชอบเนี่ยชอบถนนเหลือเกินนะ
มาเล่นแค่เจ้าเงาะเลยอ่ะ
เจ้าง้อก็มองแบบเอ๊ะมาเอาสาวฉันหรือเปล่าเนี่ย
เออ